คำเตือน คลิปนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลาว ฮานอยเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย และแต่ละสำนักที่เสนอไปนั้นอ้างอิงจากสถิติเท่านั้น และความน่าจะเป็น ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะถูกหรือผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม